สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายนปี 2565 นะคะ ซึ่งการดูดวงของแอมจะมีทั้ง การดูตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ควบคู่กับการอ่านไพ่ โดยจะอิงจากลัคนานะคะ ลัคนาก็คือการที่เราทราบวัน เดือนปีพศเกิดนะคะ เวลาเกิดที่แน่นอน จังหวัดที่เกิดนะคะสำหรับใครที่ไม่ทราบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ วันเดือนปีพศเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนแล้วก็จังหวัดที่เกิดเข้ามานะคะ เดี๋ยวแอมจะเช็คลัคนาให้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบนะคะ สามารถที่จะดูจากวันที่นะคะ ก็คือจะเป็นการดูตามราศี ตามหน้าปกคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้ในเรื่องของการงานการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะคะ เนื่องจากว่า ดาวพระพฤหัสค่ะ คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ คือดาวเจ้าเรือนของภพการเงิน ยังสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ในภพปุตตะ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ค่ะ ดาวจะมีการเดินถอยหลังทำให้อาจจะได้รับเงินล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่แอมก็มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แล้วการที่กระดุมพระมาอยู่ที่ภพปุตตะค่ะ ในแง่ดีก็คือจะส่งผลให้เจ้าชะตาค่ะมีรายได้จากการบันเทิงนะคะ มีหัวริเริ่มในการหาเงิน มีรายได้เข้ามาไม่ขาด มีลาภผลดี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีความคิดใหม่ๆนะคะ เอาใจใส่ในการหาเงิน ส่งผลดีในเรื่องของโชค การเสี่ยงโชค ได้ประโยชน์จากเด็กๆ บุตรหลาน บริวาร คนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ มีความคิดทันสมัยล้ำยุค เหมาะแก่การหาเงินจากเด็กๆ เช่นขายของเด็กเล่น เสื้อผ้าเด็ก โรงเรียนเด็ก เกมของเด็กๆนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ค่ะ วันที่ 1 วันที่ 2 นะคะ ดาวพระพุธค่ะ อยู่ที่ภพลาภะนะคะ ได้เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วก็ เล็งกับดาวการเงิน ส่งผลทำให้เดือนนี้ค่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ในขณะเดียวกันค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ก็คือ เป็นดาวเจ้าเรือนของภพมรณะด้วย ก็อาจจะส่งผลให้บางทีคุณอาจจะได้รับเงินเก่าๆ เงินชดเชย เงินประกันสุขภาพอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้ค่ะ พอวันที่ 2 ช่วงบ่ายๆนะคะ ดาวพุธย้าย แล้วดาวศุกร์ก็ย้ายมาด้วยนะคะ มาอยู่ที่ภพกัมมะนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายมาค่ะ ทำให้ดาวศุกร์ก่อนหน้านี้เขาเล็งกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันนะคะ คราวนี้พอเขาย้ายมาเขาก็ไม่ได้เล็งกับดาวเสาร์แล้ว ส่งผลให้ในเดือนนี้ค่ะ การติดต่อ การขาย การเจรจาต่างๆ ก็จะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่ 17 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาที่ภพลาภะนะคะ ซึ่งพอดาวเจ้าเรือนกัมมะย้ายมาที่ภพลาภะนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตาค่ะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ มีโชคลาภจากผลงาน มีโชคจากอาชีพการงาน กิจการงานมีความรุ่งเรือง มีงานทำเสมอไม่ขาดนะคะ หากงานทำได้ง่ายไม่ว่างงาน ประสบความสำเร็จจากงานจนมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีงานทำอย่างสบายๆ มีเพื่อนฝูงที่ดีในวงงานนะคะ แล้วก็การที่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานนะคะ เล็งกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงิน ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ช่วงนี้นะคะทำให้คุณสามารถที่จะมีรายได้ดี บางทีงานที่คุณทำไว้อาจจะเสร็จโปรเจกต์พอดีนะคะ แล้วก็ทำให้ได้รับเงินก้อนมาแบบนั้นก็เป็นไปได้ หรือคนที่ตกงานนะคะ ก็อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ แล้วงานตัวเนี้ยเป็นงานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะพอวันที่ 27 นะคะ ดาว พระศุกร์ค่ะย้ายมาที่ภพลาภะนะคะ ดาวพระศุกร์ย้ายมาที่ภพลาภะซึ่งดาวพระศุกร์ค่ะจะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ก็คือปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่หุ้นส่วน ก็ส่งผลทำให้เจ้าชะตาค่ะ อาจจะเป็นผู้ที่มีลาภเป็นคู่หรือเพศตรงข้ามนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม คู่ครองนำโชคลาภมาให้ อาจจะเป็นในเรื่องของคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนก็ได้นะคะ ที่เขาจะนำโชคลาภนำความสุขความเจริญมาให้ค่ะ ซึ่งในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ สถิตเข้มแข็งอยู่ในบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้เจ้าชะตาค่ะมีกิจการงานมั่นคงนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในงานนั้นๆ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชื่อเสียงในอาชีพของตนเอง มีงานทำอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พอวันที่ 2 นะคะ ดาวพระพุธย้ายนะคะ ดาวพระพุธย้าย แล้วก็ดาวพระศุกร์ย้าย ซึ่งดาวพระพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ซึ่งแปลว่าโชคลาภความสำเร็จนะคะ ทำให้เรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดี ถึงแม้ว่าดาวพุธจะเดินถอยหลัง อาจจะทำให้ความสำเร็จอาจจะดูล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่ก็คงยังมีความสำเร็จที่ดีอยู่นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ดาว 1 4 6 นะคะ เขาเป็นดาวดีนะคะ 1 กับ 6 เนี่ยเขาเป็นคู่สมพลกัน ก็แปลว่าบางทีคุณอาจจะได้คู่มาช่วยในเรื่องของการงาน คู่มาสนับสนุนในเรื่องของงาน อาจจะมีหุ้นส่วนคู่ค้าในเรื่องของการงานที่ดีนะคะ แล้วก็ 4 กับ 6 เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ ส่งผลทำให้บางทีคุณอาจจะมีการปรับรูปแบบการทำงาน ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ดีง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ค่ะ ในเรื่องการงานการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันด้วยประกอบกันนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้ในเรื่องของการงานการเงินสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าตามดวงดาวอ่ะค่อนข้างดีเลย แต่แอมมองว่าจากภาพไพ่อะค่ะ หลายคนนะคะ น่าจะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการ เกิดเหตุการณ์ที่กระทันหันนะคะ บางคนตกงานกระทันหัน นะคะ หรือว่าบางคนเจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ทำให้ หลายคนยังมี อยู่ในพลังงานลบ ยังอยู่ในภาวะความกังวล ซึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะ หรือว่ายังรู้สึกมีความรู้สึกกังวลใจอยู่นะคะแอมอยากจะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะสำหรับใครที่ มีการตกงานนะคะ หรือว่าบางคนทำธุรกิจแล้วปรากฏว่าธุรกิจนั้นๆ ไม่ทำให้เกิดรายได้ที่ดีตามที่คิดเอาไว้นะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาจากจักรวาล เพื่อมาบอกเพื่อนๆว่าถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆได้เดอะซัน เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการจบนะคะ จบกับสิ่งที่ไม่ใช่ หน้าที่การงานที่ไม่ใช่นะคะ บางคนในช่วงนี้ค่ะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ หรือว่า ในเรื่องของการงานการเงินยังไม่ได้ผลตอบแทน ยังไม่ได้รายได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ก็เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆอาจจะต้องมาศึกษากลยุทธ์อะไรใหม่ๆนะคะ ลองดูเพราะว่าถ้าเกิดดูจากตามดวงดาว ก็เหมาะสำหรับงานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความบันเทิงนะคะ เกี่ยวอะไรกับเด็กๆ หรือสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าควรจะทำอะไรดีนะคะ อันนี้แอมมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นการ ดูดวงเฉพาะในเรื่องของการงาน ว่าเพื่อนๆควรที่จะทำงานในรูปแบบไหน นะคะ โดยแอมจะอิง จากหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือแจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดมานะคะ แล้วก็แอมจะ บอกด้วยว่างานนี้ เพื่อนๆจะต้องทำการโปรโมททางออนไลน์ยังไง เนื่องจากว่าแอมจะมีช่อง YouTube สอนเกี่ยวกับ การทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวแอมแปะลิงก์ไว้ให้ ตรงนี้จะมีค่าบริการอยู่ที่ 300 บาท จะเป็นการอัดคลิปนะคะ เพื่อที่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตกงานแล้วควรจะเลือกงานแบบไหน ถึงจะเหมาะกับพื้นดวงกับตัวเอง งานไหนที่จะรุ่งนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ รู้ว่าตัวเองมีความถนัดอะไร ในเรื่องของการงานการเงินค่ะ คีย์หลักเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่เงินเป็นอันดับแรก เพราะว่าหลายครั้งมากๆเลยที่เวลามีนักเรียนมาปรึกษานะคะ ในเรื่องของงานว่าควรจะทำงานอะไรดีคะ อะไรประมาณนี้นะคะ พอตั้งต้นเอาเงินมาเป็นอันดับแรกนะคะ ในการทำงานกว่าที่เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จน่ะ เงินจะยังไม่ทันมาในทันที สมมุติว่า เราจะต้องมีการไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะ กว่าที่ จะมีลูกค้าเข้ามาฟังเรากว่าจะขายได้ปังเหมือนอย่างคนอื่นเขา ในระหว่างนั้นในระหว่างที่เพื่อนๆยังขายไม่ได้อะถ้าเกิดเราใช้เงินเป็นตัวโฟกัสนำอะค่ะ เพื่อนๆจะไปไม่ถึง สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม หากเพื่อนๆมองไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข อยากจะทำสิ่งนี้ในทุกๆวันต่อให้ไม่ได้เงินก็ตามนะคะ แล้วก็มาดูว่า สิ่งนั้นนะคะ สามารถที่จะไปแก้ปัญหาอะไรให้ใครได้บ้างนะคะ หรือว่า สิ่งนี้ไปทำให้ใครมีความสุขได้บ้าง ดูกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็ค่อยทำการโปรโมทไปยังช่องทางที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราอยู่นะคะ เมื่อเราวางแผนกลยุทธ์แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็คือถือจะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนจะเริ่มลงมือทำนะคะ ลงมือทำในช่วงนี้อาจจะต้องมีการทำงานหนัก อาจจะต้องมีการแบบ บุกป่าฝ่าฟัน เมื่อเราวางแผนกลยุทธ์แล้วนะคะ ก็คือลงมือทำอย่างแบบตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ แล้วเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาที่เคยทำให้เพื่อนๆเสียใจทำให้ บางคนก่อนหน้านี้อาจจะมีคนหักหลังนะคะ มีเพื่อนร่วมงานที่เขาไม่จริงใจด้วย หรือว่าบางทีมีคู่หุ้นส่วนที่ได้มีการทะเลาะทำให้เกิดความเสียใจ นะคะ บางคนก็มีการแบกภาระหนี้สินของครอบครัวอะไรก็ตามนะคะ หากคุณสามารถที่จะ โฟกัสไปในสิ่งบวกนะคะ มองไปที่เป้าหมายว่าคุณต้องการใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ แล้วก็ลองทำเหมือนที่แอมบอกดูว่า พิจารณาว่าสิ่งที่คุณมีความรักชอบถนัดคืออะไรนะคะ แล้วก็สิ่งนั้นนะคะ สามารถที่จะไปแก้ปัญหาอะไรให้กับใครได้บ้าง จากนั้นนะคะ ให้มาลิสต์รายการว่าในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง นั่นคือเป้าหมายในแต่ละวัน โฟกัสไปที่เป้าหมายในแต่ละวันนะคะ แต่ว่า ผลพลอยได้ การที่ลูกค้าสั่งซื้อของนั่นคือผลพลอยได้ที่จะได้รับ แต่อย่าเพิ่งไปโฟกัสในสิ่งนั้นนะคะ พยายามทำปัจจุบันให้มีความสุขในทุกๆวัน เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้อะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆหมั่นรดน้ำพรวนดินในทุกๆวัน ต่อให้เราไม่ได้อยากให้ดอกออกดอกออกผล แต่ถึงเวลาเขาก็จะออกดอกออกผลเองนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆเอาจิตใจไปโฟกัสว่าอยากจะให้ได้เงินเยอะๆเท่านี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆท้อแล้วก็ไม่มีกำลังใจนะคะ แต่แอมบอกเลยว่า เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ เป็นเดือนที่เรื่องการงานการเงินดีมากๆเลยนะคะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆออกมาจากพลังงานลบ ออกมาจากความเศร้าเสียใจนะคะ เปลี่ยนโฟกัสไปอยู่ที่เป้าหมาย เดือนนี้คุณได้ The Sun เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหลายที่เข้ามาค่ะ เขาเข้ามาเพราะว่าคือคุณไม่เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆแล้ว ที่ที่นั่นทำให้คุณอยู่แล้วไม่มีความสุขที่ที่นั่นไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณไปพบเจอกับชีวิตที่ดีมากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เมื่อใครทำตามที่แอมบอกเนาะวางแผนกลยุทธ์ลงมือทำนะคะ แล้วก็ บุกบ่าฝ่าฟันตั้งใจ สุดท้ายค่ะ คุณจะมีเงินเก็บในอนาคตด้วยนะคะแอมก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ดาวปัตตนินะคะ ก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ เดือนนี้นะคะ ก็ยังคงมีดาวมฤตยูอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ แล้วก็ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกสถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ได้เป็นประแปลว่าอ่อนแรงอ่อนกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวตัวตนของคุณได้เป็นประก็ทำให้บางทีคุณอาจจะมีการโอนอ่อนผ่อนตามคู่ของคุณได้ดีนะคะ คราวนี้ค่ะเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ที่ช่องของความรักเนี่ยก็จะทำให้ในเดือนนี้ คุณมีการมาโฟกัสในเรื่องของคนรักมากขึ้น มาโฟกัสในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ดาวอังคารค่ะได้เป็นราชาโชคด้วยนะคะทำให้คุณก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ ทั้งกับ คู่ของคุณเอง แล้วก็ทั้งกับในกรณีคนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะคุณก็ยังคงไปมีเสน่ห์กับคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนิดนึงเนาะคือคนโสดเนี่ยแอมไม่ห่วงเลยนะคะ คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามได้ดี แต่คนที่มีคู่แล้วเนี่ยบางทีคือเขารู้ว่าคุณมีแฟนแล้วอ่ะเขาก็ยังอยากจะมาขายขนมจีบยังไงก็ ระมัดระวังด้วยนะคะ วันที่1ถึงวันที่2ค่ะ ดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์นะคะ ซึ่งคู่นี้เขาเป็นคู่ศัตรูกัน ก็ทำให้บางทีคุณอาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งกันมีความเครียดกันบ้างนะคะ แล้วก็ ในช่วงวันที่1ถึงวันที่2เนี่ยก็คือดาวพุธอ่ะ เขาเดินถอยหลังตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะทำให้คือดาวพุธเนี่ยจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคำพูดนะคะการเจรจาพอดาวพุธเดินถอยหลังก็ทำให้บางที การสื่อสารการพูดจาไม่ดีเท่าที่ควรคือสื่อสารแล้วเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงถึงวันที่1วันที่2ก็พยายามสื่อสารกัน ให้เคลียร์นะคะบางอย่างอ่ะหลายคนด้วยความที่มีการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกัน การที่เขาสื่อสารออกมาแบบนี้บางทีเราเข้าใจแบบนี้แต่จริงๆอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองถามดูว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะคะลองถาม แล้วก็พูดคุยกันสื่อสารกันให้เข้าใจนะคะแล้วก็วันที่2กันยาค่ะดาวความรักย้ายมาที่ภพกัมมะนะคะตรงนี้ก็จะทำให้คู่ของคุณนะคะมีส่วนสำคัญมากๆเลยที่จะมาช่วยในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นแอมมองว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วอ่ะแล้วมาจับมือร่วมกันทำงานร่วมกันนะคะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะก็จะช่วยกันทำมาหากินสร้างความ มั่นคงให้กับครอบครัวนะคะส่วนคนโสดค่ะวันที่1ถึงวันที่2นะคะก็คือบางทีคุณอาจจะได้เจอคนที่มีศักยภาพนะคะแต่ว่าเข้ากับคนรอบข้างไม่ได้นะคะเนื่องจากว่า ศุกร์เล็งกับดาวเสาร์แล้วอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าคนรอบข้างนะคะบางทีก็คือมีคนเข้ามาจีบแต่ว่าคนรอบข้างเพื่อนๆคุณอาจจะบอกว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันที่2ถึงวันที่26ค่ะคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนรักจากการทำงานอาจจะเป็นคู่ค้าเป็นลูกค้านะคะหรือว่าติดต่อกันประสานงานกันด้วยเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็พอวันที่27ค่ะ27พอดาวย้ายนะคะก็จะมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่แอมมองว่าคนโสดอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะในเดือนนี้ เป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะถ้าเอาตามดวงดาวเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ประกอบกันว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแอมเนี่ยพลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะในเดือนนี้นะคะ ความรักของคนโสดนะคะแอมมองว่าใน ช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลายคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่ผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมานะคะ บางคนอาจจะยังมีความกลัวยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ในเดือนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะกลับมาเยียวยา กลับมาปรับสมดุลนะคะ หากเพื่อนๆสามารถที่จะมีมุมมอง คิดได้ว่าคนที่เขาเข้ามาแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นเพียงเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ได้รู้ว่าคนแบบนี้ไม่เหมาะกับเรานะคะ ถ้าเกิดว่า คนไหนที่ยังอยู่ใน สภาวะที่ยังทำใจไม่ได้นะคะแอมก็มองว่าเพื่อนๆอาจจะมีการได้เยียวยาหัวใจ ได้มีการปรับสมดุลกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เดือนนี้จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ จะมีคนเอาความรักมามอบให้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมี ชายหนุ่มเอาความรักมามอบให้ บางคนนะคะ มาหลายคนด้วย เนื่องจากว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ The High Priestess เนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบลึกลับโดยมากราศีพิจิกเนี่ยจะหลายคนจะบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูลึกลับ เป็นคนที่แบบเหมือน ดูน่าค้นหานะคะ ด้วยเสน่ห์ของคุณในเดือนนี้ ทำให้ อาจจะมีหลายคนเข้ามาแย่งขายขนมจีบนะคะ มีคนเอาถ้วยมามอบให้ เอาความรักมามอบให้ มีคนมาพร้อมที่จะ พยายามลงมือทำจีบแบบตั้งใจนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่แบบเป็นราชินีถ้วย เป็นผู้หญิงที่ดูเลอค่า มีคุณค่าที่เขาอยากที่จะให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ แต่แอมมองว่าบางทีเพื่อนๆ หลายคนอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เอายังไงดีนะ จะแบบ ตัดสินใจเลือกว่าจะเปิดใจดีไหม หรือจะไม่เปิดใจดี คือใจหนึ่งก็ยังมีความกลัวกับความผิดหวังจากความเสียใจในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่มองว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีการฮีล มีการรักษาแผลใจ ได้มีการ ทบทวนแล้วว่าแล้วบอกกับตัวเองว่าคนที่เข้ามานะคะ การที่เราเดินออกมาจากคนที่ไม่ใช่ หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ เขาออกไปจากชีวิตเรา นั่นก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ค้นพบ ได้เจอกับคนที่ใช่มากยิ่งขึ้น และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกล้าเปิดใจ แอมก็มองว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณก็จะได้เจอกับคนรัก ความรักที่ดีนะคะ ที่เขาอาจจะเข้ามาจากการทำงานเนาะนะคะ หรือบางคนนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจแล้ว แต่ก็อาจจะมีสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจเลือกเนื่องจากว่ามีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกให้ดูว่าใครที่เขาลงมือทำนะคะ บางคนบอกว่าคิดถึงแต่ไม่มาหาอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูจากการกระทำที่สม่ำเสมอ คนไหนที่ take action นะคะ ดูการกระทำของเขานะคะ ว่าสอดคล้องกับคำพูดไหมนะคะ แล้วจากนั้นก็ดูความสม่ำเสมอ แล้วก็แอมมองว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะสามารถที่จะตัดสินใจเลือกคนที่ถูกที่ใช่ได้ค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ คนที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะคะ แอมมองว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ คือก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าใครมีประเด็นมีความทะเลาะขัดแย้งห่างกันไปนะคะ แอมก็มองว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะติดต่อกลับคืนมานะคะ เขาจะมาทำความชัดเจนให้เกิดขึ้น The Justice นะคะ แล้วก็เขาจะเอาความรักดีๆมามอบให้ บางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่คุยกับชาวต่างชาติ คุยกับคนที่อยู่ทางไกล เขาก็จะเดินทางมาหานะคะ เพราะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนในฝันของเขานะคะ บางคนนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลใจว่าพอเขากลับมาควรจะเปิดใจดีไหม ถ้าเปิดใจแล้ว เขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะคะ บางทีเดือนนี้แอมว่าเพื่อนๆก็อาจจะมีความลังเลสงสัย มีการจะต้องมาชั่งใจอยู่ว่าจะตัดสินใจยังไงดี จะให้โอกาสเขาดีอีกหรือเปล่านะคะ ซึ่งแอมมองว่าในเดือนนี้ค่ะ คนคนนั้นน่ะที่คุยอยู่แล้วสถานการณ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขาจะมาลงมือทำ แบบ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเขามองว่าการอยู่กับคุณน่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะคะ บางคนอาจจะมีสถานการณ์มาหึงหวงด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้นะคะ เดือนนี้มองว่าในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ไม่มีสถานะนะคะ แนวโน้มก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ยังไงก็ลองดูจากการกระทำนะคะ เพราะแอมมองว่าเดือนนี้คนที่ไม่มีสถานะคนของคุณน่ะเขา จะทำอะไรทำให้มีความรู้สึก ว่าตัวคุณน่ะ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เขาจะลงมือทำอะไรให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น บางคนนะคะ เขาอาจจะขอเป็นแฟนเลยด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า The Justice ก็คือเป็นความยุติธรรมที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าใครแบบมาหายหายจากนี้ไป เขาก็จะมาแบบเสมอต้นเสมอปลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แทบไม่มีไพ่เสียเลยนะ ก็คือเดือนนี้คือคุณเป็นที่รักนะคะ มีความรักที่ดี มีความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ บางทีคุณอาจจะได้มีการเริ่มต้นทำงานอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ แล้วคุณก็มาโฟกัสในเรื่องของการลงมือทำนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้ง Eight of Coin Seven of Coin พอทำงานด้วยกันแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้เรื่องการเงินมีความเจริญงอกงาม เพราะเขามองว่าคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่า เป็นคนที่เขามีความเกรงขามนะคะ แล้วสำคัญมากที่สุดเลย The Empress เนี่ยก็คือคุณเป็นหนึ่งในใจของเขา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักอะแอมมองว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะ คู่ของคุณเขาก็จะมาโฟกัสมา ทำพัฒนาในเรื่องของการงาน ความมั่งคั่ง ความมั่นคง นะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ค่ะในเดือนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณ ได้จบวงโคจรเก่าแล้วนะคะ ที่ผ่านมาหากคุณเจอปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมาย ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่ผ่านมาเจออะไรมาหนักมากเลยนะคะ จบแล้วนะคะ วงโคจรแบบเดิม คือคุณลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านบอกว่าอยากให้คุณ มามองว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณจากนี้คุณอยากให้ชีวิตของคุณไปในแบบไหน จากนั้นนะคะก็คือให้ขับเคลื่อนค่ะ ลงมือทำไปตามเป้าหมายในวิถีทางที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็บางคนนะคะอาจจะต้องได้มาเยียวยาหัวใจลองมาดูนะคะว่าปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะ เกิดมาจาก ความกลัวในใจอะไรของคุณหรือเปล่านะคะ ดูพฤติกรรมบางอย่างของคุณยกตัวอย่างเช่น บางคนเนาะ ติดช้อปปิ้งโดยที่คุณไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่อาจจะเกิดมาจากว่าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีความสุขกับงานนั้นๆ แล้วคุณก็เลยมาชดเชยความสุขด้วยการใช้เงินไปกับการช้อปปิ้ง หรือบางคนนะคะก็ไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ แล้วคุณก็เลยมาแก้ไขด้วยวิธีการกิน ทำให้สบายใจ ลองดูค่ะว่าปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มันเกิดมาจากอะไร แล้วก็พยายามกล้าหาญที่จะเข้าไปเยียวยา ในหัวใจของตัวเองนะคะ เดือนนี้ค่ะ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมนะเหตุการณ์เหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของฉันด้วย ทำไมฉันจะต้องตกงานด้วย หรือทำไมเขาจะต้องทิ้งเราไปด้วย คือทำไมเหตุการณ์แย่ๆมันจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเราด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็บอกว่า อยากให้คุณอย่าตั้งคำถามว่าทำไมนะคะ แต่ให้เชื่อว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาค่ะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่าเสมอนะคะ แล้วก็นี่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องมา ทำความสะอาดนะคะ พลังงานลบที่ผ่านมาอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเศร้าเสียใจกังวลใจไม่มีความสุขทุกข์ใจความเครียดทั้งหมดทั้งหลาย ให้พยายามล้างพลังงานนั้นออกไปนะคะ เพราะว่าจากนี้เป็นต้นไปค่ะ คุณกำลังจะได้เจอกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนจะได้เจอ การทำงานที่ใช่ ได้ค้นพบ passion ว่า เกิดมาในครั้งนี้คุณอยากที่จะใช้ชีวิตแบบไหน ได้ค้นพบ เหมือนเป้าหมายในชีวิตนะคะ รู้ว่าตัวเองเราเกิดมาในชีวิตนี้เราอยากทำสิ่งนี้นี่แหละ สิ่งนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข บางคนก็ได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ เป็นคนที่เขาเข้ามา มอบความจริงใจให้ แล้วก็อยู่ด้วยกัน ทำงานด้วยกัน สนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีนะคะ แอมก็ อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะ แอมก็อยากให้เพื่อนๆรับเฉพาะพลังงานบวกไปนะคะ แล้วก็พยายามจินตนาการว่าสิ่งนั้นที่แอมพูดเนี่ยค่ะ สิ่งไหนก็ตามที่เพื่อนๆอยากให้เกิดขึ้นน่ะ สิ่งนั้นพยายามคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ แล้วสิ่งไหนก็ตามที่เพื่อนๆไม่อยากให้เกิดขึ้น พยายามอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่การดูดวงแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ